เซตมาให้สุมาลัยสุมาลัยตีดีครับเนี่ยครับ ถ้าสุมาลัยนี่ถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์สูงที่สุดนะครับในทีม แต่ว่าสุมาลัยก็มีอาการ บาดเจ็บอยู่ในตอนนี้นะครับ ทำให้บางทีเล่นไม่เต็มที่สุมาลัยเสิร์ฟครับ สุมาลัยเสิร์ฟใส่คาริน่าเลยครับลูกนี้ขึ้นมาตีครับ เปลี่ยนเอาปลื้มจิตลงมาแล้วครับ 14-4 คาริน่าเสิร์ฟมา เซตมาลูกนี้ขึ้นมาตีใส่บล็อกติดคาริน่าครับ ตีม่านเคาะเข้ามาแต่ว่าคาริน่าลูกนี้ ไปตีเบาไปหน่อยครับลูกนี้ไม่ข้าม 5-14
ใช้ตำแหน่งนี้
ธัญรักษ์ครับจะเสิร์ฟให้สวนสุนันทา นะครับ ลูกนี้ วิรวรรณอภิญญาพงศ์นะครับปล่อยบอลออกหลังไป 15-5 ครับ เยมาเสิร์ฟลูกนี้บอลฮุกเร็วมากครับ ต้องฟรีบอลแล้วว่า under ไปถูกเสาอากาศ 16-5 เปียมาเสิร์ฟต่อครับ เปียมาเสิร์ฟแรงมาบอลแรกโอเคครับตรงนี้ under มาแต่ว่าต้องเอาข้ามไปก่อนเล่นบอลเร็วหรือเปล่า หลอกมาขึ้นตีครับ ทำได้สวยครับจุฑารัตน์มนตรีพิลา หมายเลข17นะครับ
เท้ามา
ขยันมากนะครับจุฑารัตน์นี่ เป็นกัปตันทีม ไซโจเดนกินนทบุรีครับ แชมป์ไทยลีกล่าสุด ตีประคองไปก่อนจิตจุฑารัตน์เซตขึ้นมาเล่นบอลเร็วอย่างได้ครับ ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเล่นบอลเร็วแต่ว่าติดตีไปติดบล็อกของปลื้มจิต 18-5 เสิร์ฟมาโอ้โหลูกนี้ วันนี้ตัวลิเบโร่นี่ต้องรับบทหนักเลยครับจิรนุช เวลานอกครั้งที่2ครับ โค้ชต้องปลอบเลยครับ ไม่ใช่กระตุ้นนะครับต้องปลอบเลยโค้ช เพราะว่างานนี้เป็นงานยากมาก แต่ว่านักกีฬาจะได้ประสบการณ์ไปสูงมากนะครับเพราะว่าในการเล่นกับทีมชาติแล้วเนี่ยพวกทีมชาติจะเล่นหลากหลายนะครับ19-5 ครับ เปียมาเสิร์ฟมาครับ สุมาไรรับได้ขึ้นมาตีดีมากครับโอ้โหตีเยี่ยมมากเซตขึ้นมา จุฑารัตน์ ตีประคองเอาไว้ครับสุมาไร ขยับไปแล้วนะครับขยับขึ้นมารับไม่ทัน 20-5 ต้องการอีก5คะแนนครับจุด เปียมาเสิร์ฟมา ขึ้นมาเซตเล่นบอลเร็วเซตต่อมาอีกครั้งหนึ่งหัวเสาทิปข้ามไปก่อนครับยังติด ขึ้นมาตีครับ จุฑารัตน์มุนตรีพิลา 21-5 เปียมาเสิร์ฟบอลแรงมาครับ ต้องตีประคองไปก่อนลูกนี้ขึ้นมาหยอดข้ามมาติดเน็ตหนึ่งขึ้นมาใส่เลยครับโอ้โหแต่ว่า วรรณาโบแก้วยังรับไว้ได้สวยมากครับ เป็นเบิ้ลบอลครับ ผู้ตัดสินให้เป็นเบิ้ลบอล วรรณาเนี่ยรับไว้ได้แล้วครับแต่บอลก็เด้งมาเพื่อนเล่นต่อแล้วปรากฏว่าเบิ้ลบอลครับ 5-21 6-21 ครับทานโทษครับ ธัญรักษ์เสิร์ฟมาบอลล้นออกหลังไปเยอะเลยครับ 22-6 จุฑารัตน์มุนตรีพิลานะครับเสิร์ฟมา เอาครับ หัวเสาตีใส่บล็อกยังติด ขึ้นมาใส่เต็มๆเลยครับตรงนี้ บอลออกนะครับ ลูกตีของวิลาวันอภิญญาพงศ์ 7-22 เดือนเพ็ญอารีเหลือครับจะเป็นคนเสิร์ฟ เดือนเพ็ญเสิร์ฟลึกเหลือเกินครับวรรณารับได้แต่ว่าต้องฟรีบอลครับตรงนี้ ขึ้นมาตีเลยครับปิยมาศลูกนี้สวยมากครับ ตัดสินใจเยี่ยมมาก ฉลาดมากครับอินชลิตา ตัวเซตนะครับ เดือนเพ็ญเสิร์ฟต่อ ตรงนี้บอลแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ต้องตีประคองเอาบอลข้ามมาก่อน เดือนเพ็ญรับได้ครับไหลหลังมาตีสวยมากครับ มาแล้วครับ ชุติมาศรีใสแก้ว ตีสวยมาก เดือนเพ็ญเสิร์ฟต่อ เดือนเพ็ญรูปร่างไม่สูงนะครับแต่ว่าเวลาจังหวะที่เทตัวขึ้นมาตีบอลเร็วนะครับ คะแนนแรกจากการตีบอลเร็วของปลื้มจิตมาแล้วนะครับ 23-9 ปลื้มจิตเสิร์ฟ ปลื้มจิต เสิร์ฟมาเนี่ยครับเซตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งต้องฟรีบอลไปก่อนครับพุ่งมารับเลยครับลูกนี้ ต้อง ฟรีบอลเหมือนกันครับทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคขึ้นมาตีใส่บล็อก ปลื้มจิตยังรับได้เซตขึ้นมาเต้นบอลเร็วทำได้สวยมากครับคาริน่าเคาเซอร์ เป็น set point แล้วนะครับ 24-9 ปลื้มจิตเสิร์ฟมาเสิร์ฟแรงครับนะ วันนี้ถือว่าไม่ได้ใช้แรงอะไรมากเลย ยังเล่นแบบ สบายๆครับปลื้มจิต อินชลิตานะครับตัวเซตเสิร์ฟมาขึ้นมาลูกนี้ ตีออกครับ เซฟไปได้หนึ่ง อินชลิตาเสิร์ฟต่อครับ เสิร์ฟใส่วิลาวันอภิญญาพงษ์เนี่ยนะครับวิลาวันขึ้นมาตีแต่ว่าบล็อกยังทำได้ดีครับ เซตไหลหลังมาขึ้นมาตีติดบล็อก แล้วก็เป็นคะแนนของทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับในเซตแรกนั้นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับชนะสวนสุนันทาไป 25-11
ส่วนภูมิภาคชนะสวนสุนันทาด้วยคะแนน 25-11